ไหนดูซิ mission ถึงไหนละ ทำ อันที่ยังไม่ได้ทำ ลงดัน 5 ครั้งโหมด hard ลิโล อะไรคือลิโล นี่ไง เจอแล้ว โอ้โห กว่าจะหาเจอ โอเค ลงดันนี้แหละ ลงเลยแล้วกัน รู้สึกว่าถ้าทำ achievement นี้คงไม่ต้อง link level โอเค โอ้โห มอน เกิดยังไกล เอ้า ไปไม่ได้อยู่ทางนี้ กลับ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  ไฮเนสดากอน ใช่ไหม ใช่แหละ โอ้ มี quest ในค่าด้วย ไปรับ quest อะไรมาวะเนี่ย Come on man โอ้โห ไม่ทัน <laughs> กาจังหวะไม่ถูก นี่แหละสภาพตอนไม่ลิงเลเวล นี่คืออะไรอะ Tower Key Box ก็มันก็จะสุ่มกุญแจนั่นแหละ มาดูกันว่าได้กุญแจอะไร มันจะสุ่ม3กุญแจนะ เป็นกุญแจทอง กุญแจ อะไรอะ EXP นี่ไง ได้กุญแจทองมา หมาก็ขยันเห่าเหลือเกิน โอเค สำหรับกล่องเมื่อกี้ก็จะสามารถเปิดได้3กุญแจ ก็มีกุญแจนี้ แล้วก็กุญแจ EXP แล้วก็กุญแจทอง นี่เลย ถ้าเกิดใครอยากหา3กุญแจนี้ก็นั่นแหละ สามารถ ตีบอสให้ครบ5ครั้งในโหมด Expert จะลิงก์เลเวลหรือไม่ลิงก์ก็ได้ ก็ต้องตีให้ได้5ครั้ง แล้วก็จะได้กล่องมา แล้วก็ต้องเปิด แล้วก็ลุ้นว่าจะได้อะไร เดี๋ยวขอตัวไปฟาร์มต่อละ ไม่ไหว ไม่ไหว